ก็คือเราคือเราก็จะปักหลัก
พี่ครับ ขอได้เลยไหมพี่ครับขอสัมภาษณ์แผนการนิดหนึ่ง
บริเวณตรงนี้กับตรงนู้นใช่ไหมครับ
ตอนนี้แผนการยังไงบ้างครับผมหลังจากที่ประชุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำแล้ว
ถอย
เอาก่อนได้ไหมที่ที่ที่ประชุมกันเมื่อกี้ครับ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยไปแป๊บนึงครับ
ได้ไหมแป๊บนึงนะพี่นะ
ผมไม่ค่อยถนัดอะสิ ผมจะ
<laughs>
ขอ
ไม่เหมือนเหมือนที่พูดกันเมื่อกี้
ฝากหน่อยนะพี่
เหมือนเหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้เลยครับว่ายังไง
เลยฮะใช่
ผมไม่ค่อยแน่ใจอะพี่ เพราะว่าพี่ เอ่อ ที่ตำรวจน้ำต้องรอ รอคำสั่งเขาก่อนอะ เขาบอกว่าให้ผมมาประชุมเฉพาะของผมอย่างเดียว
อ่า
อ่าเอาเอาในส่วนของพี่เองเนี่ยพี่มีการวางแผนที่จะในการค้นหายังไงบ้างครับเมื่อคืน
อืมแล้วแล้วในส่วนของเรา
อ๋อ ผมจะวางเป็น guideline ครับ เป็นลาย เอาเชือกเป็นราง guideline ก่อน ว่าซ้าย เอ่อ ซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็นักดำสี่ตัวคนละฝั่ง
อืม
ดำขึ้นไปให้สุดแล้วก็ดำลงมา ดำทีละ ทีละเซตนะครับ
อืม
ขึ้นไป
เจ้าหน้าที่อาสาของเรานี่ใช้กำลังกี่คนครับตอนนี้
ตอนนี้คล้ายลง สี่ ตัวครับ
สี่สี่คนนะอืม
ครับผมครับผม
แล้วก็เห็น
นี่คือชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่าใครหรือว่ายังไงคะ
ไม่ชัดเจนครับ
เห็นว่ามีโดรนน้ำด้วยใช่ไหมครับที่จะลงไปช่วยในการค้นหา
ใช่ ๆครับของของกำนันแม้นกำลังจะมา
อ๋อ
อืมอุปสรรคในการค้นหาครั้งนี้คืออะไรครับพี่หลังจากที่มีการเก็บกวาด
กิ่ง กิ่งใต้น้ำ กิ่งไม้ใต้น้ำ
ซึ่งก็ยังเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
เยอะอยู่ครับ
อย่างอย่างที่พี่บอกไปมีการแบ่งเป็นเซตในแต่ละรอบอะครับในหนึ่งเซตเนี่ยของทีมของเรามันมีสักกี่คนที่
สี่ คน จะลง สี่ คน เอ๊ย สี่ตัวครับ
ก้มหน่อยก้มหน่อยครับก้มหน่อย
อืม
จะกี่เซนก็คือลงไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยดูประเมินไปเรื่อย ๆ ครับ
เป็นลักษณะแบบหน้ากระดานอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ หน้ากระดานแบบไหน
หมายถึงว่าแผนในการปูพรมค้นหาตรงนี้คือเราวางแผนกันยังไงครับในหนึ่งเซตเนี่ยมีการเป็นไล่จากตรงสะพานขึ้นไปตรงปากน้ำหรือตรงไหนอะไรยังไงครับพี่
ปูพรม มัน อืม แต่เขาคง ผมไม่อยาก อืม ก็เขายังไม่บอกให้เปิดเผยดีเท่าไรอะ แต่เขาก็ทำเบื้องต้นก็จะ จะแบบเนี้ยครับพี่ เป็น เนี่ยครับ guideline จะเป็นอย่างงี้ครับ
ขอขอขออนุญาตพูดนะครับ
อาจะเป็นปีกด้านข้างทั้งสองข้างถูกไหมครับเป็นบีม
อ่าพี่ครับรบกวนรบกวนชูชูให้กล้อง
ไม่ใช่ เบื้องต้นจะเป็นอย่างเงี้ย หมายถึงว่าของตำรวจจะอยู่ อยู่หัวกับอยู่ท้าย ของผมอยู่ฝั่งสะพาน
อา
พี่ขอเป็นแนวแนวแนวนอนอย่างเงี้ยได้ไหมครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
เนี่ยเบื้องต้นเราจะทำ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะทำงานกันอย่างเงี้ย
อืม
เบื้องต้นจะทำงานกันจะแบบนี้ครับ
อา คือ
แต่ ว่ามาเลยครับ
ของฝั่งตำรวจเนี่ยจะปิดหัวปิดท้ายถูกไหมของ ลำคลองตรงนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ฝั่งของเราคืออยู่ในพื้นที่บริเวณตรงกลาง
ใช่ครับ
นั่นแสดงว่าการทำงานของเราเนี่ยคือจะต้องเป็นชุดหลักเลยในการที่จะค้นหาบริเวณตรงกลางถูกไหมครับ
ครับ
แล้วกำลังเจ้าหน้าที่เราไหวไหมเห็นว่าเมื่อวานก็ค่อนข้างที่จะมีเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยอ่อนแรงเหมือนกัน
เรา เราเปลี่ยนผลัดกัน คนไหนไม่ไหวก็ขึ้นมา เดี๋ยวก็เปลี่ยนกัน
อืม
ถึง ถึงใช้ตัวน้อยลงไงครับพี่ เพราะเราทำมาทุกวันเลย ตั้งแต่มีเหตุการณ์ แล้วก็ อืม ยืนวันเป็นทุก ทุกวันเนี้ยครับ
อืม
จุดนี้เคยค้นค้นหาหรือยัง
สอง รอบ
แต่ว่าไม่เจอ
เมื่อวานเมื่อวานรอบหนึ่ง
เมื่อวาน หนึ่ง รอบ วันนี้รวมกับวันนี้เป็น สอง รอบ
ใช่ครับ
เมื่อวานอุปสรรคที่เจอก็คือ ส อย่างเดียวเลยใช่ไหม
กิ่งไม้
กิ่งไม้
ใช่ครับ
อืม แล้วเมื่อวานนี้ถ้าเทียบกับการค้นหานี่ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่?
เอาเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ประมาณก็ได้ครับ
ประมาณประมาณ
ประมาณ ก็ ห้าสิบ เกินไปแล้ว
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ เกินไปแล้วครับ
จากประสบการณ์นะคะถ้าระยะเวลาประมาณยี่สิบกว่าวันแล้วอะมันจะเจอเป็นยังไงอะคะถ้าเขาเขาอ้างว่าโยนลงไปในน้ำ
เอาความหลักการเลยมัน มันไม่ใช่ครับพี่ เอาความพูดกันตรง ๆ เลยมันไม่ใช่ครับ การแบบเนี้ยครับ เพราะคนเราโยนวันแรกผมก็มาหากันตั้งวันแรกแล้ว ถ้าวางบนบนตกมันก็ต้องเจอตั้งวันแรกแล้ว
นั่นหมายความว่าพี่ไม่เชื่อคำให้การนี้
ใช่ครับ ผมไม่เชื่อ เอ่อ คนที่ให้การ เพื่อความสบายใจของนักข่าวของหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ หน่วยงานนะครับพี่ ผมก็ไม่รู้ว่าไง ประชาชนด้วย ทั้งตำรวจทั้งอะไรคือ
คือโดนโดนโดนกดดันจากประชาชน
ใช่ครับ คือ คือ คือหมายความว่า ใคร ใครแจ้งมาเราก็ไปทำ ใครแจ้งมาไปทำ ถ้าเกิดเราไม่ทำก็ว่าเราไม่ให้ความร่วมมือ
นั่นหมายความว่าจุดที่ mark ไว้คือจุดที่ค้นมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าไม่เจอ
ใช่ครับ เราทำงานทุกวัน
ถามถามเป็นความรู้นิดนึงครับในกรณีที่สมมุติว่านะพี่สมมุตินะว่ามีการโยนเด็กลงไปทิ้งลงไปจริงๆอ่ะมันจะมีโอกาสที่จะไปรวมกับผักตบชวาหรือ กิ่งไม้หรืออะไรอย่างงี้ได้ไหมครับมีเกี่ยวหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับหรืออาจจะโดนกิ่งไม้ทับถมอยู่ตรงดินอะไรอย่างงี้ไหมครับ มีโอกาสเป็นอย่างงี้ได้ไหมครับ
มันไม่มีอะ เนาะ ผมมาทำงานมานี่ก็นานพอสมควร
แล้วถ้า
แต่เรื่องการ เรื่อง เราต้อง เรา เรา เราต้องประเมินกับ อ่า ร่างกายของเราก่อนว่าเรามีแก๊สอยู่แล้ว ดำ ถ้าเกิด ไปวางยังไง ในผักตบหรืออะไรเงี้ย มันต้องลอยอะพี่
แล้วถ้าสมมติเด็กเอ่อจมเขาเรียกว่าโยนลงไปในน้ำจริงอะค่ะถ้ายี่สิบกว่าวันแล้วมันต้องเจอเป็นอะไรเป็นร่างเลยไหมหรือว่าเป็นยังไงมันจะย่อย
อ้าว
ไม่ใช่ สาม วันแรกก็ต้องลอยแล้ว เพราะต้องเจอ ต้องมีกลิ่นมีอะไรกันแล้วครับพี่ แต่คนแถวนี้อยู่กันไม่ได้หรอกครับ
แปดแปดเดือนอะนะคะ
ใช่ครับ ใช่
มัน
เอางี้ แล้วแล้ว
ถามถึงทิศทางของน้ำหน่อยเพราะว่าน้ำมันเข้ามาจากแม่น้ำท่าจีนแล้วมันจะซัดไปข้างหลังข้างหลังผมอะไปด้านนู้นอะมีโอกาสไหมว่าถ้าสมมุติว่ามีการโยนเด็กทิ้งลงไปจริงๆอะเด็กอาจจะไหลไปด้านนู้นหรือเปล่า
ก็เนี่ยวันนี้ วันนี้วางแผนด้าน ด้านหลังด้วยครับ เอาข้างหน้าข้างหลังทีแรกเรากวาดตั้งแต่สะพานไปนู่นใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามาลงข้างหลังด้วย ตำรวจน้ำเป็นคนลง
ประมาณสักกี่เมตรครับพี่
ส
สามถึงสี่ เมตรครับ
ที่ อ่า เป็น ความเป็นไปได้ที่เด็กจะอยู่ในพิกัดที่เราตั้งไว้เนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์
ผม
ไม่เลย
อืม ไม่ค่อยแบบว่า ถ้าเอาเป็นนะผม โอ้โฮ จะพูดว่าไม่เชื่อก็ไม่ใช่ครับ แต่ว่า
อา ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเด็กอยู่ในพิกัดนี้จริง ๆ สาเหตุอะไรที่ยังอยู่ในพิกัดนี้ ถ้าสมมุติว่าเขาจะยังอยู่ ซึ่งผ่านมา ยี่สิบสาม วันแล้วเนี่ย
ผมใช้คำไหนดีอะผมใช้คำไม่ถูกอะพี่แต่ผมไม่ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไร
ขอบคุณครับ
นัตตี้ฝากคุยกับพี่เขาหน่อยสมภพ
ไม่ใครนะ
สอนดอนไทย
ไม่ นัตตี้ที่ฝากปิดไหม
ที่เมื่อกี้ผมขอดูภาพเมื่อกี้หน่อยได้ไหมครับที่เป็นภาพ
ครับคุณผู้ชมครับก็เมื่อสักครู่นี้เป็น
แผนปฏิบัติงาน
ผมกลัวอย่างงั้นนะพี่บางทีตำรวจเขาจะให้เป็น
เอ่อเขาเรียกว่าเป็นแผนของการทำงานของทางเจ้าหน้าที่
บางบางบางคำอะ
เพราะวันนี้พูดตรงๆว่ามูลนิธิทำงาน
เราทำงานใต้ตำรวจอะครับพี่แต่ได้คำสั่งไงบางครั้งมัน
นัตตี้นัตตี้พี่ขอไอ้ภาพเมื่อกี้หน่อย
เดี๋ยวๆบางครั้งอะเราเราก็อยากจะพูดแต่เราพูดไม่ได้อะพี่มันอาจจะเป็นคดีความหรือมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออ
เราไม่กล้าเปิดเผยมากไงเนาะบางทีพี่ก็ต้องเห็นใจผมนะผมรู้
แต่ ไอไอภาพเมื่อกี้ผมขอดูหน่อยนิดหนึ่งได้ไหมอันนี้คือเปิดเผยได้ไหมครับภาพแผนปฏิบัติงานเมื่อกี้
เรายังไม่รู้ว่าเปิดเผยได้ไหมมันเป็นมันเป็นว่าให้
ก็นี่ไง เพราะว่าตำราเขาจะผมไปเรียกไปประชุมนู้นนู่นไงเขาเรียกผมไปประชุม
ใช่อะ ขอโทษด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ไอไอความยาวของคลองเนี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ยจนไปถึงด้านหลังอ่ะมันยาวเท่าไหร่พี่อันนี้คือพี่ทำ
ต้องต้องถามคนพื้นที่นะพี่
เออ
อันนี้คือทำวางแผนสุดคลองเลยถูกไหม
ใช่ๆๆนี่ตรงตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยต้องตั้งเขานั่งอะ
เพราะว่า เดี๋ยวเราจะแบ่งกันเป็นสามส่วนไง
อ๋อ
เออ
คะ
จากนู้นจากนี้
ดำน้ำ
อ่าตำรวจน้ำอยู่อยู่
มาประมาณกี่เมตรอะพี่
ดำเอ่อชุด
ท่อนบนค่ะเราอยู่ท่อนกลาง
เนี่ยชุดชุดดำน้ำไอ้
แล้ว
อ่า
ชุดตำรวจอะ
ก็ปิดท้ายด้วยตำรวจน้ำอีก
เออ
ก็คือจากผักตบชวานี่จนไปถึงนี่
ใช่
มีทั้งหมดแบ่งกันไว้สามสามช่องอะค่ะ
จนไปถึงผักตบชวานี่
ให้กับคดี
อันนี้ประมาณสักกี่เมตรพี่จากนู่นมานี่
เวลามีประชาชนหรือว่ามี
สายตา
สัตว์เปิด
เดี๋ยวก่อนนะพี่ต้องให้พี่นะ
ทำกระทำการใดๆอยู่จุดไหนบ้างจำได้ไหมครับย้อนกลับไปในเรื่องของคดีผอ.ก๊อฟที่มีการอ้างว่ามีการโปรยทองลงในแม่น้ำเจ้าพระยาทางนักประดาน้ำก็ต้องลงไปงมด้วยเช่นกันแม้ว่าข้อเท็จจริงแล้วจะมีการซุกซ่อนทองไว้อยู่ที่บ้านของตัวเองแต่เพื่อเป็นการกระทำให้พิสูจน์เห็นได้ชัดว่าจากคำให้การของพยานหรือของจำเลยเองเนี่ยที่มีการให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ผลพิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นอย่างไรนั่นคือขั้นตอนของทางเจ้าหน้าที่นะครับที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ามาหาทำไมให้เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าต้องทำตามขั้นตอนตามกฎหมายนะเวลามีพยานหรือว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีกล่าวอ้างไว้เพื่อคลายความสงสัยและเป็นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องมาตรวจสอบถามว่าผ่านมา ยี่สิบสาม วันทำไมเพิ่งจะมาตรวจสอบทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางเจ้าหน้าที่อาสาลาดตระเวนแถวนี้มาแทบจะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนหน้านี้ด้วยความที่ว่าตัวของแม่เด็กเองไม่ได้มีการเปิดปากรับสารภาพหรือไม่ได้ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่าที่ควรฉะนั้นในการปูพรมระดมการค้นหาก็จะต้องกระจายกันกระจายกำลังกันออกไปกำลังในการค้นหาสมมติว่าเต็มร้อยอาจจะได้แค่ เจ็ดสิบแปดสิบ เท่าที่สถานการณ์ตอนนั้นได้นะครับคุณผู้ชมนี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าตอนนั้นตัวแม่ของเด็กเองยังไม่มีการยอมรับยังไม่มีการชี้จุดเป้าหมาย อย่างชัดเจนฉะนั้นในการค้นหาก็จะต้องใช้เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนในการค้นหารวมถึงกำลังอาสาเองนะครับ ขณะนี้ก็จะเป็นภาพของทางตำรวจน้ำนะครับคุณผู้ชมที่ กำลังปฏิบัติการนะครับโดยแผนเมื่อสักครู่นี้ที่เรามีการสอบถามนะก็คือทางตำรวจน้ำนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณ ทาง
ครับผม
ครับมี
ตามมาฝั่งนี้เลย แต่ว่า
ทางตำรวจเองก็จะ ด้านหน้าตรงนี้เป็นการ ตีวงจำกัดนะครับส่วนเจ้าหน้าที่อาสาเองนะครับก็จะอยู่บริเวณกลางแถวแถวสะพานตรงนี้ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะอยู่บริเวณด้านหลังกล้องครับคุณผู้ชมก็จะไปทางอีกด้านหนึ่งนะฮะเป็นการปิด ปิดต้นทางปลายทางนะครับเป็นการตีวงล้อมในพิกัดดังกล่าวเท่าที่มีการประเมินว่าหากมีการทิ้งไว้ตามระยะเวลา ยี่สิบ กว่าวันนี้ ตัวเด็กเองจะสามารถลอยไปได้แค่ไหนนะครับผมเป็นการคาดการณ์นะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในการที่จะวางแผนการค้นหาไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบกหรือทางน้ำเองนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเองมีการประเมินเอาลักษณะสรีระของเด็กรวมถึงน้ำหนักเองเนี่ยนะครับมาคิดคำนวณหากจากคำให้การของตัวพยานเองหรือว่าตัวจำเลยเองเนี่ยนะครับผมมีการให้การไว้แบบหนึ่งก็จะเอานำข้อเท็จจริง